อาลีอสสีเกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลาทุกสมุทัยนิโรธมักสมุทัยกับน,นิโรธเกิดกระดับคําว่าสมุทัยมีหลายชื่อเหตุเกิดหรือนิทานะสัมภาวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตากะปะปภาวะเกิดหมดการที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้น ของขันการปรากฏขึ้นแห่งความรู้จิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิดนิโรธคือดับทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมดสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่าคำว่านิโรธนิโรธน,นั้นหมายถึงอะไรพระเชกฆา,ค,าความดับความดับหมายถึงอะไรพรัฐฐตถาต์บอกว่า คือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นสมุทัยก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุททกขสัตว์ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเอง ก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิดคิดว่าทุกขคือความรู้สึกทุกข์เฉยๆจนเข้าใจไปถึงต่างประเทศฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ไม่สอนเรื่องความสุขเข้าใจผิดเนยนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลกว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับทุก ในอาเลสสัตนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์แต่คือขันทั้งห้าคือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากล่องทุกข์แก้วดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งก็ส่งคถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับเพราะเขาคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ อย่างนี้นี่คือความเข้าใจผิดของคนน,นะนะความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธพจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลยพระศาส,สดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดหนังสือก็เป็นทุกอาคารก็เป็นทุกคนก็เป็นทุกนะสัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข นามรรมก็เป็นทุกข์สุขก็เป็นทุกข์พระสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุข,ขคือความทุกข์นะทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหมอ่าความทุกข์ก็เป็นทุกข์มีอยู่พุทธวจนะบทหนึ่งพระตถาคตบอกพระสารีบุตรบอกเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์เวทนามีสามอาการสุขทุกขอเบขา สุขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ทุกขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์อุเบกขาก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์เห็นนะนี่คือทุกหรือทุกขังหรือนิโรธเข้าใจไหมดับแตกสลายแก้วแตกแก้วบินแก้วลาวนี่อ,อันนิจังแก้วแตกคือนิโรดดับ สุยโยมเกิดขึ้นมาในสุขสมุทยัยสุขหายไปสุขนิโรธมีใครสุขแช่ทั้งวันมะไม่มีสุขมาแล้วพอใจแล้วก็หายไปทุกข์ขึ้นมาแล้วก็หายไปคิดอดีตก็หายไปคิดอน,นาคตก็หายไปอย่างนี้ผู้ใดเข้าไปเห็นนะมัดมีองแปดหรือเข้าไปเห็นนิสลณนะอุบายเคลื่อนออกไปพ้นจากขันห้านั่นเรียกว่า มักวิธีเขากำลังเจริญมักการที่คนคนหนึ่งไปสังเกตเห็นขันห้ากำลังมีการเกิดและมีการดับนั่นคือเขากำลังเจริญมักแล้วมักข้อไหนข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิเรากำลังเห็นขันห้าเกิดดับอยู่ชื่อว่าเรากำลังเจริญมักในข้อสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้าเมื่อเธอจเจริญสัมมาทิฏฐิอยู่เนี่ย สัมมาวายามะก็เกิดขึ้นความเพียรถูกแล้วที่มาเห็นตรงนี้ที่มาทำตรงนี้ทำสัมมาทิฏฐิได้สัมมาวายามะได้สัมมาสติเป็นสติที่ถูกต้องแล้วที่มาคอยเฝ้าดูตรงนี้สัมมาสติข้อที่สี่ไงรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นนะสติถูกสมาธิถูกทำลงที่จิตได้สัมมาสังกปาะคิดถูกแล้วที่มาทำอย่างนี้ มักเกิดขึ้นหองค์พร้อมๆกันนี่การเชื่อมโยงของมักเป็นอย่างนี้พระตถาคตจะอธิบายตรงนี้ในสัมมาสมาธิอันมีบริขารเจนั้นโยมจะไม่เห็นว่าสาวกคนไหนนี้อธิบายการเชื่อมโยงได้อย่างครอบคลุมอย่างพระศาสดาผู้เจ้าอธิบายละเอียดมาก